สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีด2เล่มนะคะ ช่างเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ มาดูเล่มที่1กันนะคะ เป็นปลาหลังนะคะ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนา 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ เล่มที่2นะคะ เป็นมีดคัตติ้งนะคะ ความยาวอยู่ที่ 10.8 นะคะ ใบกว้างอยู่ 2.1 สันหนานะคะ อยู่ 4 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ปกติจะขายอยู่ที่ 1,500 นะคะ วันนี้แม่ค้ามาจัดโปรให้นะคะ ดูกันชัดๆก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจนะคะ มีทางร้านทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้ ถ้าเกี่ยวกับมีดนะคะ ทางร้าน รับประกันให้ตลอดการใช้งานนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ เล่มที่ 1 อยู่ที่ 600 ส่งฟรีนะคะ เล่มที่ 2 อยู่ที่ 900 ส่งฟรีนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทได้เลยนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ